ก็เป็นตาแฮมลงนี่ค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่หกปีแล้วนะคะ มุเพิ่งเคยทำเมนูนี้ครั้งแรกนะคะ สับปะรด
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 สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาอยู่ มาเล่นอยู่หลังบ้านนะคะพาเด็กๆออกมาเล่นกัน
Je bent niet bij cowboy, hè?
หลังบ้านนะคะ พอดีมุจะมาตัดลูกมะเดื่อนะคะ จะตัดออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ หลังบ้านตรงนี้นะคะ พวกเราเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะคะ ช่วงช่วงหน้าร้อนเนาะ แต่ก่อนเป็นบ่อปลานะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ แทบจะไม่มีพื้นที่เดินนะคะ ตรงนี้คือเป็นเป็นบ่อปลาหมดเลยนะคะ ไม่มีพื้นที่ให้เด็กๆเล่นนะคะ ก็เลยต้องถมบ่อปลานะคะ แล้วก็
Mama, ik wil naar de speeltuin.
ทำเป็น เอาลิซ่าล้ม
Mama, ik denk...
ก็เลยถมบ่อปลานะคะ แล้วก็ทำเป็นสนามหญ้าให้เด็กๆ พอมีพื้นที่ได้เล่นเนาะ สวัสดีค่ะ
Zwarte krab, ik wil naar de speeltuin.
นี่คาซูเร่กันเนี่ยดู ลูกัสบอกจะไป จะไปสนามเด็กเล่น
Maar heel eventjes.
มันไปไม่ได้นะดูสิ ไปไม่ได้นะนี่สนามเด็กเล่น
Mama, anders hadden we niet...
อากาศวันนี้นะคะ ก็มีสามสี่ฤดูในหนึ่งวันนะคะ ครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะ แล้วก็หนาวด้วย บางครั้งก็แดดออกเหมือนเหมือนหน้าร้อนเลยค่ะ ตัด ตัดออก เก็บออกเยอะเยอะซ้ายเยอะวิวฟุตบอล ลูกัสบอกจะเล่นฟุตบอล
En ik zie geen voetbal.
เอา หาฟุตบอลไม่เจอ มันอยู่ไหนมันอยู่
Ik zie geen voetbal.
ไปหาอีกสิ มันจะหายไปไหนแล้วลูก
Mama, wil jij meezoeken?
เอาต้นไอ้มันอยู่สูงๆจะทำยังไง อันปีนเลยบ่ปีนสิบ่แห้มลงนี่ก็เป็นตาแห้มลงนี่ค่ะ รับน้ำหนักได้บ่เนาะเฮ้ยโอ๊ยพิซซ่าไม่เอาหรอกพิซซ่าพิซซ่ากินไม่ได้นะ
Mama, we gaan.
มาเปิดให้แม่ยืนดิ มันสิแห้งลงนี่ป่ะ
Mama, ik ga die daar boven wel doen. Mama, het is niet op de trap. Het is alsjeblieft zo nee.
<laughs> มาเร็ว นั่น เดี๋ยวเสร็จไปดูเยอะ
Ja, die daar.
เย้
Ja. Kom hier.
ค่าเหลือข้างบนนะคะ ไม่สามารถที่จะ เอ่อ เอาออกได้นะคะ เพราะว่ามันสูง บันไดก็ไม่ถึงนะคะ
Vogeltje.
เดี๋ยวรอให้เอ็ดดี้มาทำค่ะ นี่คือยอดอ่อนนะคะ กำลังจะโป่งออกมาอีกแล้วค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะพันธุ์นี้อะไรลูก จะให้แม่เปิดน้ำให้ ทำไงก่อน กดมือยีดุน ทำอะไร จ้าอย่างจ้าอย่าง จ้าอย่าง
Daar.
ถือขวดน้ำมาให้แม่เปิดให้นะคะ ถือแล้วก็เดินมาจ้าจ้าจ้ามาเลย <laughs> รู้งานนะนางค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทำอาหารเย็นอีกแล้วนะคะ สำหรับอาหารเย็นวันนี้ที่มุกจะทำนะคะ ก็ ก็เป็นเมนูอาหารฝรั่งนะคะ เป็นครั้งแรกของมุกเลยนะคะ ที่จะทำนะคะ นั่นก็คือเมนู Zuurkool ค่ะ แปลตามตัวก็คือกะหล่ำเปรี้ยวนะคะ โก กะหล่ำ ส่วน zuur ก็คือเปรี้ยวนะคะ ค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่หกปีแล้วนะคะ มุกเพิ่งเคยทำเมนูนี้ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ค่อยได้กินเมนูนี้บ่อยนะ เอ็ดดี้ก็เพิ่งเคยทำไป สองสาม ครั้งเองนะคะ ปกติ ถ้าเรากินเมนูนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคุณปู่ทำให้ทานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำกินเองนะคะ วันนี้มุกจะลองมาทำเองครั้งแรกค่ะทุกคน ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ มุกก็จะนำ Zuurkool นะคะ มาต้ม ต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะค่ะ ขณะที่เรารอ Zuurkool อยู่นะคะ มุก็จะมาเตรียมทำมันฝรั่งบดไว้นะคะ วันนี้ใช้มันฝรั่งสี่หัวใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน และตอนนี้ก็กำลังต้ม Zuurkool และมันฝรั่งอยู่นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ ผัดเนื้อบดค่ะ ผัดเนื้อบดนะคะ ใส่กับ
Oh!
ใส่กับ เอา ผัดเนื้อบดใส่กับ สับปะรดกระป๋องนะคะ แล้วก็ลูกเกดนะคะ จริงๆต้องใส่เป็นเบคอนด้วยแต่ลูกัสไม่ชอบนะคะ ก็เลยจะไม่ใส่เบคอน ลูกัสออกไปลูกขาตั้งกล้องแม่ โอ้ยจะเอาลูกัสจะเอาสับปะรด เอาเอานี้เดียวพอนะ เดี๋ยวมัน
Oké.
ต้องใส่ในอาหารนะลูก ไม่ได้พอแล้วลูกัส
Bye.
last เอาชิ้นสุดท้ายแล้วพอ
En ik ga ja, ja, ja.
เอาพูดก่อน พูดก่อน สับปะรด
Japanot.
สับปะรด
Chaparot.
พูดสัวไปไปดูทีวีค่ะ มันฝรั่งบดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนจะนำไปอบเนาะ ก็ใส่เนยละลายลงไปนะคะ ใส่เนยละลายลงไปให้ทั่วนะ En hoe smaakt het? Voor eerste keer die ik gemaakt heb.
Lekker. Goed, lekker.
Lekker. เอาลิซ่าหัวเราะอีหยัง
Ja.
เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลยนะลิซ่า อืมโคตรมอนแซ่บบอแซ่บบอลูกอะแซ่บบอ
แต่พูดู
แซ่บอยู่แต่ลูกเอาลิซ่าวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ นางไม่ค่อยกิน นางไม่ค่อยกินนะคะ วันนี้อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน
Wat is dat doet?
<laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานตายยังตายยัง
Lisa, Lisa, Lisa.
<laughs> อันนี้คือเอ็ดดี้คนเดียวนะคะแซ่บหลายปะ
Ja.
แซ่บหลายเช็คมา
Uh, แซ่บหลาย
<laughs> แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บคักแซ่บแน่
จานที่สามครั้งแรกนะนี่ขนาดครั้งแรกนะนี่ลูกัสง่วงนอนละสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า
ครับ
แล้ว
ค่ะ ตอนนี้เอ็ดดี้กำลังจะทำเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่ม แก้เจ็บคอนะคะ เพราะว่ามีอาการเจ็บคอนะคะ เอ่อ เอ็ดดี้บอกว่าจะใช้เป็นชานะคะ ชาตัวนี้นะ ชาตัวนี้เป็นชาขิงเนาะ แล้วก็มีมีคาเนลเหรอ แท่งคาเนล ผงคาเนลตก
Ja.
แล้วก็วิสกี้วันนั้นแหละค่ะที่กินไปวันที่กินชูชิวันที่เอ่อวันที่ฉลองเอ่อหนึ่งพัน sub เนาะตั้งแต่นั้นมาก็ไม่แตะอีกเลยนะ <laughs> เอดี้วันนี้จะต้องแตะเพราะว่าจะเอามาทำเป็นยาแก้เจ็บคอนะคะ แล้วก็มีน้ำเลมอน อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ค่ะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ En whisky in gedaan
Ja.
ใส่เหล้าลงไปแล้วก็ใส่ชาลงไป
Nog vijf minuten trekken.
ประมาณห้านาที
You like a little bit sweet, then give a little bit more honey. So one, take two. Whisky is wel heel sterke geur.
Water.
Ja, is niet zo sterk, maar is proeven er wel uh, goed. Whisky is altijd heel sterk. Ja,
Beter dan alleen whisky.
ja, dat wel. Even.